กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน จัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในลักษณะเงินทุนหมุนเวียนตามพรบเงินคงคลัง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยได้รับเงินงบประมาณอุดหนุนจากกระทรวงการคลังจำนวน สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเป็นแหล่งทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำให้ผู้ใช้แรงงานกู้ยืมผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ สอง เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการพัฒนารายได้ออมทรัพย์ และปลดเปลื้องหนี้สินของผู้ใช้แรงงาน การบริหารงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน บริหารงานโดย คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพรบการบริหารทุนหมุนเวียน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานกรรมการ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ รองอธิบดีหรือผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่ได้รับมอบหมาย และผู้ทรงคุณวุฒิด้านสหกรณ์ ด้านเศรษฐศาสตร์ และด้านกฎหมายเป็นกรรมการและผู้บริหารกองทุน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เป็นคณะกรรมการและเลขานุการ ทั้งนี้ คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ยังได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการจำนวน ห้า คณะประกอบด้วย หนึ่ง คณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน สอง คณะอนุกรรมการบริหารและพัฒนากองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน สาม คณะอนุกรรมการพัฒนาและปรับปรุงกฎ ระเบียบ แนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน สี่ คณะอนุกรรมการการจัดทำตัวชี้วัดการประเมินผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ห้า คณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผู้มีสิทธิ์กู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน สหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์เครดิตยูเนียนในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ ที่ดำเนินการมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งรอบปีบัญชี และสหกรณ์รายเดิม ที่ประสงค์จะขอยื่นคำขอกู้ในสัญญาใหม่เพิ่มเติม จะต้องชำระเงินกู้ในสัญญาเดิมทุกสัญญารวมกันมาแล้วไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบ วงเงินให้กู้ ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของทุนเรือนหุ้น รวมกับเงินทุนสำรอง และเมื่อรวมหนี้อื่นที่สหกรณ์มีอยู่แล้ว ต้องไม่เกินวงเงินกู้ยืมประจำปีที่นายทะเบียนสหกรณ์ให้ความเห็นชอบ โดยปัจจุบันกำหนดวงเงินอนุมัติให้กู้สูงสุดไม่เกินรายละ สามสิบ ล้านบาท ทั้งนี้เป็นไปตามประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน อัตราดอกเบี้ยเงินกู้จากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ระยะสั้น ร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า ต่อปี กำหนดส่งชำระคืนไม่เกิน หนึ่ง ปี ระยะยาว ร้อยละสามต่อปี กำหนดส่งชำระคืนตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี การค้ำประกันเงินกู้ สหกรณ์ผู้กู้ต้องให้คณะกรรมการการดำเนินงานของสหกรณ์ทั้งคณะ รวมทั้งผู้จัดการหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้จัดการสหกรณ์ เป็นผู้ค้ำประกันในฐานะส่วนตัว ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการการดำเนินงานสหกรณ์แทนคนเดิมที่หมดวาระ ต้องจัดให้คณะกรรมการดำเนินงานใหม่ค้ำประกันเพิ่มเติม การอนุมัติเงินกู้ คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน อนุมัติเงินกู้ในวงเงิน ห้า ล้านบาทขึ้นไป ถึงวงเงินให้กู้สูงสุด สามสิบ ล้านบาท คณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน อนุมัติเงินกู้ภายในวงเงินไม่เกิน ห้า ล้านบาท หรือตามที่คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานกำหนด โครงการเงินกู้เพื่อวิถีแห่งคุณภาพชีวิตที่ดีตามศาสตร์พระราชา วัตถุประสงค์เพื่อปลดเปลื้องหนี้สินนอกระบบ หนี้บัตรเครดิต และเพื่อพัฒนารายได้ของสมาชิกสหกรณ์ อัตราดอกเบี้ย วงเงินให้กู้สหกรณ์ละไม่เกิน สิบ ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปี ชำระคืนไม่เกิน ห้า ปี โดยสหกรณ์นำไปปล่อยกู้ให้สมาชิกคิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วัตถุประสงค์เพื่อปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เสริมสภาพคล่อง และพัฒนารายได้ของสมาชิกสหกรณ์ อัตราดอกเบี้ย วงเงินให้กู้สหกรณ์ละไม่เกิน สิบ ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี ชำระคืนไม่เกิน หนึ่ง ปี หก เดือน โดยสหกรณ์นำไปปล่อยกู้ให้สมาชิกได้ไม่เกินคนละ ห้าหมื่น บาท และอัตราดอกเบี้ยต้องต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยประเภทเงินกู้สามัญไม่น้อยกว่าร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปี สถานะและผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน สถานะปัจจุบัน สินทรัพย์จำนวน สี่ร้อยหกสิบแปดจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท กำไรสะสมจำนวน เจ็ดสิบแปดจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท ลูกหนี้จำนวน สี่สิบ สัญญา เป็นเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสามหก ล้านบาท ผลการดำเนินงานให้บริการเงินกู้แก่ผู้ใช้แรงงานจำนวน สองแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คน รวม สามร้อยสิบสอง สัญญา เป็นเงินทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยจุดห้าเจ็ด ล้านบาท ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานที่ยื่นคำขอกู้ สหกรณ์ออมทรัพย์ที่ตั้งอยู่พื้นที่กรุงเทพมหานคร ยื่นคำขอที่กองสวัสดิการแรงงาน สหกรณ์ออมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ส่วนภูมิภาค ยื่นคำขอที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตั้งอยู่ ติดต่อสอบถาม กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เว็บไซต์ laborfund dot labor dot go dot th อีเมล laborfund at gmail dot com Facebook Labor Fund YouTube Channel Labor Fund ดี แอล พี ดับเบิลยู กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน